กปปส.เคลื่อนทัพมวลชนถึงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว มีมวลชนคปท.มาสมทบ ประกาศห้ามเข้าภายในโดยเด็ดขาด รอนายสุเทพเทือกสุบรรณยื่นหนังสือถึงผบตร.หาตัวผู้ก่อเหตุระเบิดที่ตราดและเวทีราชประสงค์จนมีเด็กเสียชีวิต ผู้บัญชาการทหารบกเผยมีแนวโน้มเกิดสงครามกลางเมือง
การความรุนแรงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็มีมากขึ้น
หากทุกฝ่ายไม่ยอมรับกติกา เพราะทหารทำได้เพียงแค่รับมือสถานการณ์ ยืนยันไม่รับตำแหน่งนายกคนกลาง ส่วนนายกรัฐมนตรีเตรียมหารือคณะทำงาน ขอความเห็นกรณีไปรับทราบข้อกล่าวหาทุจริตรับจำนำข้าวที่ปปช.วันพรุ่งนี้ ตัวแทนมัคคุเทศก์ชาวไทยรวมตัวหน้าศาลหลักเมือง เรียกร้องภาครัฐช่วยเหลือ ถูกไกด์ชาวจีนพาทัวร์เที่ยวไทย ส่งผลกระทบอาชีพไกด์ไทยตกงาน และการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยผิดเพี้ยนแบบไร้ความรู้